สวัสดีครับผม A จาก siamautopart .com นะครับผมมาแนะนำสินค้านะครับเป็นตัวหลอดไฟ Xenon H4Slide แบบมินินะครับผม หลอดแบบมินินี้มีขนาดเล็กนะครับผมขนาดใกล้เคียงกับหลอดฮาโลเจนเดิมนะครับ ข้อดีของหลอดชนิดนี้คือว่าเวลาติดตั้งนะครับเวลาติดตั้งเนี่ยก้นที่เล็กนะครับใกล้เคียงกับหลอดฮาโลเจนเดิมทำให้มันมีความน่าจะเป็นที่น้อยมากนะครับที่ท่านจะได้ปาดฝาหลังโคมหรือว่ายางกันน้ำออกนะครับทำให้เวลาติดตั้ง รถไม่ช้ำนะครับผมครับดูเทียบกับ หลอดแบบแบบแบบเดิมนะครับผมครับตัวนี้ตูดตูดใหญ่ครับผมเวลา ติดตั้งอาจจะต้อง ปาดยางกันน้ำหรือฝาด้านหลังโคมไม่งั้นไอ้ตูดตัวใหญ่เนี่ยมันจะดันจนฝาโคมออกไปแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ หลอด H สี่ mini นะครับ คือตัวก๊าซในหลอดมีความเร็วสูงครับก็คือว่ามีคุณภาพสูงกว่าหลอด ซีนอนทั่วไป ทำให้หลอด H สี่ mini นี้สว่างเร็วเมื่อเทียบกับการใช้บาลาดตัวเดียวกันในกรณีที่ท่านที่ใช้บาลาดที่มีความสว่างช้านะครับหลอด H สี่ mini นี้จะช่วยให้ระบบไฟของท่านสว่างได้เร็วขึ้น และสำหรับท่านที่มีบาลาดที่ค่อนข้างสว่างเร็วครับผมหรือว่าหลอด H สี่ mini นี้จับคู่กับบาลาดที่สว่างเร็ว การ การ ติดของไฟคือแทบจะเรียกได้ว่าเปิดปุ๊บติดปั๊บเลย ครับผม แล้วก็ ข้อดีอีกอประการหนึ่งก็คือว่า จุดนะครับจุด จุดที่ตำแหน่งที่หลอดอยู่นะครับ ตำแหน่งที่หลอดอยู่ในภาวะเปิดไฟต่ำเนี่ย ค่อนข้างอยู่ห่างจากช่องที่เจาะไว้เพื่อให้แสงแสงสะท้อนเป็นไฟสูงทำให้หลอด H สี่ mini นี้เวลาเปิดไฟต่ำแสงไม่แยงตาเพราะว่า แสงลอดผ่านช่องนี้มาได้ได้น้อยนะครับผมเวลาการทำงานของหลอดคือว่า ไฟอันนี้เป็นภาวะไฟต่ำนะครับถ้าไฟสูงเนี่ยหลอดมันจะดึงลงมาเพื่อให้แสงลอดสะท้อน reflector ด้านล่างไปเพื่อเป็น ไฟสูงครับผม ครับผมสนใจสินค้าหรือว่าสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาได้นะครับที่เบอร์เธอที่เบอร์โทรที่อยู่ตามคลิปนี้นะครับผม ครับผมเอนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ